ดูไหมครับว่าความเครียดเ,ยเป็นตัวร้ายที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราทางร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราก็ผลิตเมลาโทนินได้ลดลงการที่เราสามารถที่จะพักผ่อนแล้วก็นอนหลับได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นจําเป็นที่ต้องรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมสารกัดจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเรากระตุ้นเมลาโทนินออกมาได้ตามปกติออกฤทธิ์ทำให้เราหลับได้เร็วขึ้นด้วยครับ กุตนายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมสารสกัดตามธรรมชาติอย่างเช่นแอลทีนาเนนที่มีส่วนช่วยในการบรรเทาความเครียดลดการสะดุ้งตื่นในระหว่างคืนแอลคลูตามีนกระตุน้นกรหลังโคเทรอร์โมนมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายของเรานำโปรตีนไปซ่อมแซมระหว่างที่นอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังมีฟาร์มากาบ้าที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองทำให้เราหลับสนิทนได้ดียิ่งขึ้นสารสกัดจากดอกคาโมไมา มีส่วนช่วยให้สมองผ่อนคลายคลายความกังวลและยังมีพรม,มิที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและทำให้ความจำของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นและยังเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับของเราได้อีกด้วยนะครับก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมให้กู๊ดายดูแลคุณและคนที่คุณรักนะครับ